สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ น้องปุ๋ยค่ะ
พี่ก๊อฟค่ะ
วันนี้พบกับพวกเราสองคนในรายการ Sis Way ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่ก๊อฟคะวันนี้เราก็มาอยู่กันที่เมืองสวรรค์หรรษาบึงบอระเพ็ดนะคะ
ค่ะ ค่ะแล้วก็วันนี้นะคะ เราก็จะมาเที่ยวที่บึงบอระเพ็ดแบบทุกซอกทุกมุมเลยค่ะน้องปุ๋ย
เราจะพาไปชมทุกๆกิจกรรมการท่องเที่ยวนะคะ
ใช่
แล้วก็สถานที่ต่างๆ ภายในบึงบอระเพ็ดนะคะ
ใช่ไม่ว่าจะเป็นอาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงบอระเพ็ด
อาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงบอระเพ็ดนะคะ ไฮไลท์หลักๆ เลยเขาคืออะไรคะพี่ก๊อฟ
อุโมงค์ปลาค่ะยาว 24 เมตรด้วยกันเลยนะคะ
อ๋อ ค่ะ ภายในนั้นก็ยังมีปลากระเบนราหูยักษ์
ใช
นะคะ
่
แล้วก็ยังมีในส่วนของบ่อทัชพูที่เราสามารถสัมผัสตัวปลาได้ด้วยใช่ไหมคะค่ะ
ใช่ ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็ในกิจกรรมที่2เราก็อาจจะไปดูการแสดงโชว์จระเข้หวาดเสียว
ใช่ค่ะ
ค่ะ
พบกับการแสดงที่น่าตื่นเต้นหวาดเสียวทุกรอบเลยค่ะน้องปุ๋ย
ค่ะ เป็นการแสดงการต่อสู้ระหว่างนายพรานกับจระเข้ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ แล้วก็อีกกิจกรรมหนึ่งที่ทราบมาว่าเป็นกิจกรรมใหม่นั่นก็คือการแสดงเองกอพะบูแล้วก็การแสดงเชิดสิงโต
ค่ะ เชิดสิงโตค่ะ
เป็นการแสดงที่เกี่ยวข้องกับวัฒนธรรมชาวไทยเชื้อสายจีนเนาะพี่ก๊อฟเนาะเป็นการเชิดสิงโตกล่องสิวนะคะ
ใช่ค่ะ
เขาบอกว่าลีลาการเต้นนั้นเร้าใจแล้วก็สนุกสนานด้วยค่ะค่ะ
อืม เหรอคะ เป็นยังไงต้องไปดูกันนะคะ
ค่ะ และอีกที่หนึ่งค่ะพี่ก๊อฟ
ค่ะ
ที่นี่ลืมไม่ได้ตามสโลแกนที่เขาว่าที่พักหลักร้อยบรรยากาศหลักล้านที่ไหนคะพี่ก๊อฟ
ที่ไหนคะ นั่นก็คืออาคารที่พักนักท่องเที่ยวบึงบอระเพ็ดเลคไซด์รีสอร์ทนะคะ
อืม ค่ะเชื่อว่านักท่องเที่ยวหลายท่านอาจจะยังไม่รู้ว่าที่บึงบอระเพ็ดของเราเนี่ยมีอาคารที่พักนักท่องเที่ยวด้วย
ใช่
ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพาไปเที่ยวกันอย่างที่พี่ก๊อฟบอกทุกซอกทุกมุมภายในแหล่งท่องเที่ยวบึงบอระเพ็ด
ใช่
นะคะถ้าพร้อมแล้วพี่ก๊อฟพร้อมหรือยังคะ
พร้อมแล้วค่ะ
ค่ะถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่ฟาร์มแกะจำลองค่ะพี่ก๊อฟ
ค่ะ ก็เป็นจุดถ่ายรูปอีกที่หนึ่งของบึงบอระเพ็ดเลยนะคะ
ค่ะ ใช่แล้วค่ะ
นี่เลยสวยงามแล้วก็ใหญ่มากเลยนะคะ
ใช่ค่ะ แล้วตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อาคารแสดงพันธุ์สัตว์น้ำบึงบอระเพ็ดค่ะ
ค่ะแล้วก็ตอนนี้นะคะเราอยู่ในส่วนของตู้แสดงพันธุ์ปลาน้ำเค็มค่ะ
พี่ก๊อฟคะที่นี่นะคะเขายังมีบ่อทัชพูลนะคะที่ทำให้เราสามารถสัมผัสตัวปลาเป็นๆได้ด้วย
สามารถเอามือลงไปเลยเหรอคะ
ใช่แล้วค่ะสามารถเอามือลงไปสัมผัสปลาเป็นๆได้นะคะถ้ายังไงถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันดีกว่า
อ๋อ โอ้ ได้ค่ะไปกันเลยค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะและที่นี่นะคะก็คืออาคารเพาะพันธุ์และจัดแสดงโชว์จระเข้หวาดเสียวค่ะพี่ก๊อฟ
ค่ะการแสดงจระเข้หวาดเสียวนะคะจะมีวันละ6รอบนะคะเริ่ม
ค่ะ
10 โมงครึ่ง 11 โมงครึ่งเที่ยงครึ่งบ่ายโมงครึ่งบ่าย 2ครึ่งแล้วก็บ่าย 3ครึ่งค่ะ
ค่ะมีการแสดงทุกวันตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์เลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็เปิดการแสดงหมดเลย
แล้วค่าเข้าชมเท่าไหร่คะพี่ก๊อฟ
ค่าเข้าชมนะคะผู้ใหญ่30 บาทเด็ก20 บาทผู้สูงอายุเข้าชมฟรีค่ะ
ค่ะ ค่ะหรือนักท่องเที่ยวท่านใดที่สนใจนะคะก็สามารถมาชมโชว์จระเข้หวาดเสียวที่นี่ได้นะคะหรือจะมาเดินชมรอบบ่อจระเข้ก็ได้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่กันที่กรงกวางลูซ่าและกวางดาวค่ะพี่ก๊อฟ
ค่ะเอ๊ะกวางดาวนี่เป็นสมาชิกใหม่หรือเปล่าคะน้องปุ๋ย
เป็นสมาชิกใหม่ของบึงบอระเพ็ดค่ะเป็นเพศผู้นะคะ2ตัวเป็นสมาชิกใหม่ก็คือน้องหล่อแล้วก็น้องเพชรนั่นเองค่ะ
อืม ค่ะ น้องเพชร ค่ะ ก็นักท่องเที่ยวท่านใดนะคะที่อยากจะมาให้อาหารสามารถมาได้เลยนะคะจะอยู่ตรงไหนคะน้องปุ๋ย
อยู่บริเวณถนนเส้นหลังนะคะค่ะนักท่องเที่ยวสามารถขับรถมาได้มาชมกวางลูซ่ามาชมกวางดาวแล้วก็สามารถมาให้อาหารกวางได้ด้วยค่ะ
กวางดาว ค่ะ
ค่ะและตอนนี้นะคะเราก็อยู่กันที่อาคารที่พักนักท่องเที่ยวบึงบอระเพ็ดค่ะพี่ก๊อฟค่ะซึ่งเป็นอาคารนะคะที่มีไว้ให้บริการทั้งนักท่องเที่ยวชาวไทยและก็นักท่องเที่ยวชาวต่างประเทศด้วยค่ะค่ะห้องพักของเรานะคะก็จะมีทั้งห้องพักที่เป็นเตียงคู่เตียงเดี่ยวแล้วก็ห้องพักแบบ
ค่ะ ค่ะ
VIP ด้วยค่ะพี่ก๊อฟ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ยังมีอีกหนึ่งสถานที่ที่สำคัญนะคะค่ะนั่นก็คือ
อาคารสัมมนาและจัดแสดงนิทรรศการค่ะก็จะเป็นอาคารที่จุคนได้
ค่ะ
2,500 คนนะคะ
อืม
แล้วก็มีระบบแสงสีเสียงครบครันเลยค่ะน้องปุ๋ย
ค่ะ
นะ
สำหรับท่านใดที่สนใจอยากจะมาใช้อาคารสัมมนานะคะก็สามารถติดต่อมาได้ตามเบอร์ที่อยู่ด้านล่างนี้
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะคะ ค่ะแล้ววันนี้นะคะพี่ก๊อฟเราก็พาไปเที่ยวแหล่งท่องเที่ยวบึงบอระเพ็ดครบทุกซอกทุกมุมแล้วนะคะ
ค่ะ
สำหรับนักท่องเที่ยวท่านใดที่ยังมีข้อสงสัยนะคะหรืออยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อ
ศูนย์ต้อนรับนักท่องเที่ยวบึงบอระเพ็ดโทรศัพท์ 056-274-522 หรือสายด่วน 1131 ค่ะ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งช่องทางก็คือเพจ Facebook นะคะแหล่งท่องเที่ยวบึงบอระเพ็ดค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ค่ะและในช่วงต่อไปของรายการนะคะ SisWay จะพาคุณผู้ชมนะคะไปชิมร้านเด็ดร้านดังร้านไหนนะคะเดี๋ยวเราไปติดตามกันได้ในช่วงซิสพาชิมค่ะ
ซิสพาชิมค่ะ
ค่ะกลับเข้าสู่ช่วงที่2ของรายการนะคะกับช่วงซิสพาชิมค่ะพี่ก๊อฟคะวันนี้เราอยู่กันที่ร้าน
ค่ะ ค่ะ
Coffee in Farm นะคะเป็นร้านอาหารน้องใหม่ที่ยังเปิดให้บริการไม่ถึงปีนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากบึงบอระเพ็ดค่ะพี่ก๊อฟ
ค่ะแล้วก็อาหารขึ้นชื่อของร้านนี้นะคะก็จะมีผัดไทยเตาถ่าน ขนมเบื้องเตาถ่าน
ค่ะ
นะคะ
ค่ะแล้ววันนี้เดี๋ยวเราจะไปพูดคุยกับเจ้าของร้านด้วยนะคะว่า ผัดไทยเตาถ่านขนมเบื้องเตาถ่านเนี่ยมีประวัติความเป็นมาอย่างไงนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือร้านอาหารร้านนี้นะคะไม่ใส่ผงชูรสในอาหาร
อ่า ค่ะ อืม ดีมากเลยค่ะ
นะคะ เหมาะสำหรับคนรักสุขภาพนะคะ
ใช่ค่ะ
ถ้าคุณผู้ชมพร้อมแล้วเดี๋ยวเราเข้าไปด้านในกันค่ะ
ค่ะ
ค่ะแล้วตอนนี้นะคะเราก็นั่งอยู่กับเจ้าของร้าน Coffee in Farm แล้วนะคะเดี๋ยวให้พี่แนะนำตัวสักนิดนึงค่ะ
ค่ะก็สวัสดีค่ะชื่อมดดำนะคะเป็นเจ้าของร้าน Coffee in Farm แล้วก็เป็นเจ้าของประทีปฟาร์มค่ะ
ค่ะ
ค่ะ พี่มดดำคะได้ข่าวว่าที่ร้านเนี่ยค่ะมีอาหารขึ้นชื่อหลายอย่างเลยมีอะไรบ้างคะ
ค่ะอาหารที่ขึ้นชื่อนะคะก็จะเป็นผัดไทยโบราณนะคะใช้เตาถ่านแล้วก็ขนมเบื้องโบราณนะคะใช้เตาถ่านแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็เป็นซี่โครงอ่อนย่างน้ำจิ้มแจ่วค่ะ
ค่ะ ใช้เตาถ่านนี่คือใช้เตาถ่านในการทำใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
มีความเป็นมาอย่างไรถึงเลือกใช้เตาถ่านในการทำคะ
ก็เมื่อก่อนนี้นะคะป้าที่เขาทำอยู่ตอนนี้คือป้าก็อายุก็เกือบจะ80แล้วแกขายมาประมาณ
อืมค่ะ
40ปีแล้วค่ะเมื่อก่อนแกขายอยู่เป็นเพิงสังกะสีอยู่หน้าบ้าน
อืมค่ะ
แล้วแกก็หยุดขายไปเพราะว่าแกประสบอุบัติเหตุ ก็คือว่ารถล้มแล้วแกเดินไม่ได้แต่ทีเนี้ยพอแกอยากขาย เราก็เลยบอกกับแกว่าเดี๋ยวเราอะจะเปิดร้านให้จะได้มีคนช่วย
อ๋อค่ะ ค่ะก็เลยเป็นที่มาของขนมเบื้องเตาถ่านแล้วก็ผัดไทยเตาถ่านใช่ไหมคะ
ค่ะ ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ แต่ก่อนหน้านี้ค่ะเรามีร้านกาแฟอยู่แล้วเราเปิดอยู่แต่ว่าก็ไม่ได้มีที่นั่งเยอะอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พอเริ่มมีอาหารเข้ามาก็มีที่นั่งเยอะขึ้น
อืมค่ะ
ได้ค่ะว่าช่วงนี้ก็ ลูกค้าเพียบเลยนะคะ
ใช่ค่ะถ้าเป็นวันหยุดก็คือทั้งวันเลยค่ะแล้วก็ถ้าวันธรรมดาก็จะเบาหน่อยก็จะมีช่วงตอนกลางวันค่ะ
ค่ะพี่มดดำคะแล้วเวลา เปิดปิดร้านนี่เวลากี่โมงถึงกี่โมงคะ
ร้านเราเปิดตั้งแต่9 โมงถึง5 โมงเย็นค่ะ
ค่ะมีวันหยุดไหมคะ
มีหยุดทุกวันพฤหัสค่ะ
อ๋อหยุดทุกวันพฤหัสค่ะค่ะ
ใช่ค่ะให้ป้าแกได้พักเนาะ
อืม
ค่ะพี่มดดำคะถ้าคุณผู้ชมนะคะอยากจะมาชิมอาหารที่ร้านค่ะเดินทางมาที่ร้านยังไงคะ
ก็ถ้ามาจากถนนสายเอเชียนะคะถ้ามาจากทางกรุงเทพอะค่ะก่อนวิ่งเข้าตัวเมืองก่อนข้ามสะพานเดชาจะมีแยกบึงบอระเพ็ดนะคะก็เลี้ยวขวาผ่านหน้าแมคโครนครสวรรค์มาประมาณ10 กิโลเมตรค่ะร้านจะอยู่ทางขวามือค่ะอยู่ติดถนนเลยเห็นป้ายชัดๆก็คือประทีปฟาร์มค่ะ
ค่ะ อยากให้พี่มดดำฝากร้านแก่คุณผู้ชมสักนิดนึงค่ะ
ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจอยากจะมาทานที่ร้านของเรานะคะก็อย่างที่บอกไปแล้วนะคะก็มีอาหารหลากหลายมีตั้งแต่ผัดไทยโบราณขนมเบื้องโบราณนะคะซี่โครงอ่อนย่างน้ำจิ้มแจ่วแล้วก็ยังมีสเต็ก
ค่ะ
มีข้าวผัดกะเพราต่างๆนะคะ ก็สนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0624465364 นะคะแล้วก็ทางเพจของร้านนะคะ Coffee in Farm นครสวรรค์นะคะร้านเล็กๆของเราเน้นคุณภาพและความอร่อยค่ะ
ค่ะค่ะแล้ววันนี้ต้องขอขอบคุณพี่มดดำมากๆเลยนะคะที่มาให้รายละเอียดเกี่ยวกับร้านกับรายการ
ค่ะ
SisWay ของเราค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะแล้ววันนี้เราก็ทานอาหารกันเรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับร้าน Coffee in Farm นะคะเป็นยังไงบ้างคะพี่ก๊อฟรสชาติอาหารร้านนี้
อร่อยมากแล้วก็ให้เยอะมากเลยค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นซิกพาชิมให้ผ่านค่ะ
ทานค่ะ ค่ะสุดท้ายนี้นะคะก็ขอฝากช่อง Sis Way ด้วยนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด
ค่ะ
Subscribe ด้วยนะคะ
แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะคะพี่ก๊อฟค่ะ
ใช่ค่ะ พบกับเราในครั้งหน้านะคะ
ค่ะกับรายการ SisWay นะคะจะพาคุณไปเที่ยวพาคุณไปชิมของอร่อยค่ะสำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ
ค่ะ